ตอนนี้ในท้องตลาดมีจำหน่ายก็คือฝรั่งไส้แดงครับ
ครับผม
แต่ว่าจุดเด่นของเขาคือเขาเมล็ดน้อยปลูกง่ายมากฝรั่ง
อือฮึ
เพราะว่าฝรั่งขยายพันธุ์โดยการตอนกิ่ง
อ่า
ทาบกิ่งเสียบยอดก็ได้
ครับผมขอแกะดูนะ
แกะได้เลยครับ
ครับผมเดี๋ยวฉีกเลยเอ้ย เอ้า
อ่าได้แล้ว
เอาละครับเกษตรสัญจรวันนี้ตามสัญญานะครับที่เราบอกกันไว้ว่าเรายังอยู่กับน้องอั้นนะครับที่จังหวัดพิจิตรที่ไร่ข้างบ้านจนตอนนี้ก็คือข้างบ้านไม่มีใครอยู่แล้ว ไม่ใช่ไปชื่อไร่เขาแหมเล่นสองรอบเลยเป็นไงอ่ะอย่างที่บอกนะครับว่าไร่ข้างบ้านนะฮะนอกจากจะปลูกพุทราไต้หวันแล้วก็ยังโดดเด่นอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการปลูกฝรั่งหงเป่าสือนั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะมาดูกันว่าการปลูกฝรั่งของที่นี่เป็นยังไงบ้างอ่ะอย่างที่บอกนะว่าที่นี่เขาทำเป็นเกษตรผสมผสานปลูกมะนาวปลูกโอ้โหเยอะแยะมากมายใครไม่รู้นะย้อนกลับไปดู อี พี แรกได้นะครับผมอ่ะวันนี้เรามาพูดกันถึงในเรื่องของฝรั่งหงเป่าสือตรงนี้ที่เราเห็นนี่ประมาณกี่ปีแล้วครับ
อายุต้นประมาณเข้าปีที่หกครับ ปีหก หกปีได้แล้วครับ
ครับผมอ่าก็เป็นปีที่หกนี่ที่เราเห็นห่อๆอยู่นี่ก็คือติดลูกแล้วนะเรื่องของฝรั่งอย่างที่อันบอกก็คือเป็นอีกหนึ่งตัวที่เอามาปลูกในช่วงนั้นตอนแรกๆใช่ไหมครับกับพุทราใช่ไหมฮะครับผมทำไมถึงเริ่มถึงเริ่มฝรั่งก่อนฮะ
ใช่ครับ ครับ ตัวฝรั่งนี้เป็นฝรั่งไต้หวันนะชื่อว่าหงเป่าสือเนี่ยเอกลักษณ์ของเขาเลยคือไส้แดงไส้ชมพู
ครับ อือฮึ ฮะ
ที่เราเรียกกันติดปาก ตอนนี้ในท้องตลาดมีจำหน่ายก็คือฝรั่งไส้แดงครับ
ครับผม
แต่ว่าจุดเด่นของเขาคือเขาเมล็ดน้อยหรือบางลูกแทบจะไม่มีเมล็ดหน้าเม็ดน้อยกว่าฝรั่งในท้องตลาดหรือว่าฝรั่งสีขาวครับผม
ไม่มีเม็ดเลยอ่า ครับผม ครับ และที่สำคัญคือตอนนี้คนนิยมกินด้วยคือมันมีรสชาติแบบอร่อยอ่ะมันมีแบบหวานๆเปรี้ยวๆนิดนึงอ่ะรสชาติกลมกล่อม
ใช่คนนิยมทาน ตรง ตรงสีชมสีชมพูมันจะออกหวานกว่าตรงเนื้อเนื้อสีขาวด้วยครับ
ครับผม อ่าก็อย่างที่บอกมันมียุคหนึ่งคนปลูกกิมจูแล้วก็พอหงเป่าสือมาเนี่ยกิมจูก็จะ drop ลงหงเป่าสือถ้าพูดถึงราคาตลาดหงเป่าสือนี่ก็คือจะจะจะโดดขึ้นมาหน่อย
ใช่ ใช่ครับจะสูสูงกว่าฝรั่งขาวหน่อยครับ
ใช่ไหมฮะอ่า ครับผมอ่ะเดี๋ยวให้น้องอั้นพาเดินดูนิดนึงดีกว่าฝรั่งของที่สวนนี้ครับไปที่เราเดินอยู่นี่ประมาณกี่ไร่ครับอันครับ
ประมาณสองไร่ครึ่งครับ
โอเคแล้วมีจำนวนกี่ต้นนะครับที่นี่
อันนี้ก็ประมาณไร่ละสี่สิบต้นเหมือนกันครับตัวฝรั่งใช่
ไร่ละสี่ ต้นวิธีการปลูกของเขาก็จะมีการยกร่องขึ้นมานิดนึงเพื่อให้แบบ
ให้น้ำไม่ขังใช่
น้ำมัน ลงมาจากต้นนะเพราะว่าพวกนี้พอถ้าแช่น้ำก็คือมีผลนะ
มีผลแล้วก็ช่วยเรื่องรสชาติด้วยครับ
เน่าเลยนะ ครับผม
เพราะว่าเวลาจะเก็บผลผลิตเนี่ยถ้ามันมีน้ำขัง
ครับ
รสชาติฝรั่งอาจจะจืด แต่ถ้าปล่อยให้มันแห้งเนี่ยรสจะหวานจัดขึ้นมาครับ
อ่า อ่านี่เป็นเทคนิคนะ
เทคนิคอ่า
นี่เป็นเทคนิคนะจำไว้นะโอเคโอเคที่เราเห็นเนี่ยก็เว้นระยะอยู่ประมาณ
<chuckles> สี่เมตรสี่เมตรสี่เมตร
สี่เมตรได้นะ สี่เมตรเว้นระยะเพื่อให้เขาแบบเติบโตได้ดีแล้วก็ง่ายต่อการจัดการนะครับผมนี่เข้าปีที่หกอย่างฝรั่งนี้เราสามารถปลูกแล้วก็เก็บเกี่ยวเขาได้กี่ครั้งครับต่อปี
ซ้ายขวา ปีหนึ่งได้ประมาณ สองถึงสาม ครั้งครับแล้วแต่รอบการตัด
ครับ
เพราะว่าฝรั่งเนี่ยตัดปุ๊บแล้วก็แตกใบมาประมาณ สองสาม คู่ใบ แล้วก็จะเป็นดอกเลย
ครับ ครับผมก็คือเริ่มมีการแบบพอตัดแต่งกิ่งเนี่ยก็จะเห็นเลยเนี่ยอย่างเงี้ยดอกเขาก็จะออกงี้เลยฮะในระหว่างที่ออกดอกเนี่ยในชุดเก่าๆที่เขาขึ้นก่อนอยู่แล้วมันก็จะแบบว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรพอเก็บชุดนู้นชุดนี้ก็ออกไปเรื่อยๆมันก็จะแบบวนกันนะเอออันนี้ดีจัง
ใช่ตัว ก็คือ วนกันอ่าทำรอบได้ครับ
ครับผมก็สามารถตัดแต่งกิ่งได้นะครับตัดแต่งกิ่งบางคนกลัวแบบเฮ้ยสงสารน้องกลัวแบบว่าตัดแล้วมันจะตายแต่จริงๆแล้วก็คือต้องตัด
ยิ่งตัดยิ่งแตกครับฝรั่ง
ยิ่งตัดยิ่งแตกนะครับอ่าโอเคเห็นแต่แบบนี้เอางี้เดี๋ยวไปเปิดดูนิดนึงดีกว่าเรื่องของการปลูกฝรั่งเออเดี๋ยวถามก่อนฝรั่งเนี่ยปลูกยากไหมครับ
<chuckles> ปลูกไม่ยากครับ ปลูกง่ายมากฝรั่ง
อือฮึ
เพราะว่าฝรั่งขยายพันธุ์โดยการตอนกิ่ง
อ่า
ทาบกิ่ง เสียบยอดก็ได้
ครับผม
ก็คือกิ่งตอนจะโตเร็วมากครับสำหรับฝรั่งเนี่ย
ครับ
อย่างเราปลูกไปประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนก็เริ่มให้ผลผลิตแล้ว
ถือว่าไวกว่าพุทรานะ
ไวกว่าครับ ไวกว่าตัวพุทรา
อ่า ก็เหมือนกับว่าโอเคเริ่มต้นปลูกอันนี้ไปก่อน หกเจ็ด เดือนแล้วก็สามารถเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตเขาได้แล้ว
ใช่ครับใช่
แล้วเรื่องของปัญหาของการปลูกฝรั่งมีไหมฮะ
อย่างตัวฝรั่งเนี่ยต้องห่อผลก็จะมีแมลง
อ
แมงวันทองเหมือนืกันครับ
ม
ก็ต้องมาเข้าทำลาย
ครับผม
แล้วก็เป็นพวกเชื้อราอะไรพวกเนี้ย
อืม
ตามปกติของฝรั่งเลยจะมีแมลงหลักๆคือแมลงวันทองนี่แหละครับที่จะเข้าทำลาย
ครับ
แล้วก็เป็นเพลี้ย
ศัตรู ตัวฉกาจ
เพลี้ยแป้ง อ่า ศัตรูตัวฉกาจสำหรับฝรั่งคือเป็น
เออ ครับผม
คู่ซี้กับฝรั่งเลย
อ่าอย่างที่บอกเราก็ต้องบริหารจัดการให้ถูกต้องนะครับใช้ให้พอใช้แค่พอไม่ใช่ว่าใช้ให้เยอะเพื่อที่สุขภาพของเราด้วยนะอันนี้สำคัญเลยโอเคเดี๋ยวไปหาลูกที่แบบว่าเปิดดูได้ดีกว่าเพราะว่าตอนนี้อันบอกว่ามันก็จะมีสลับลูกเล็กลูกใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าครับผม ใช่ครับ ครับ <chuckles>
เราจะเริ่มห่อตั้งแต่ลูกประมาณเท่าไหร่ฮะ
ใหญ่กว่าเหรียญห้าหน่อยครับ ตัวฝรั่งเนี่ยจะเป็นเกือบเกือบเหรียญสิบ
อ่ามีไหมมีไหมมีไหมจะได้เป็นเป็นตัวอย่างหน่อย
อ่า
เดี๋ยวนี้ใหญ่แล้วนี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะใหญ่แล้วแต่ดูแบบต้นเขาแบบสมบูรณ์มากเลยนะ
อ่า อ่าประมาณนี้ครับ เนี่ยรุ่นนี้
อ่า
จะเล็ก เล็กกว่านี้นิดนึง
โอเค
ประมาณเหรียญสิบอ่ะ
อ่ะตีไปเหรียญสิบหรือลูกลูกมะนาวอ่ะอ่ะ
อ่า ตีเรียกว่าเหรียญสิบ ลูกมะนาวครับ
ลูกมะนาวเล็กๆอ่ะ
เกือบเกือบเหรียญสิบ
อ่าแล้วเราก็เริ่มห่อนะเพื่อป้องกันพวกแมลงต่างๆที่จะ
ใช่
มาทำร้ายผลผลิตของเราเพราะว่าบางทีออกไปขายอะไรเงี้ยพอผลมันแบบผิวมันไม่สวยอะไรเงี้ยนะมันก็จะทำให้แบบว่าราคาอะไรมันลงได้นะ
ใช่
อ่าโอเคหลังจากห่อใช้เวลากี่วันครับ
ก็หลังจากห่อไปประมาณ สาม เดือน สาม เดือนกว่า
สามเดือน
เราก็จะเก็บผลผลิตได้
ครับผมเราวาบตัดไปเลยสามเดือนไปดูซิเป็นยังไงนี่ตัดวาร์ปมาสามเดือนอันนี้ก็คือสามเดือนแล้ว
ใช่
ขอแกะดูนะ
แกะได้เลยครับ
ครับผมนี่ฝรั่งหงเป่าสือ
ฉีกเลยครับพี่
ของดีจากไร่ข้างบ้านเดี๋ยวฉีกเลยเอ้ย เอ้า
อ่า ได้แล้ว
จะตั้งใจโอ้ยดูผิวเขา เอกลักษณ์เลยนะเขาจะมีความเนียน
<chuckles>
นี่
อันนี้ลูก ลูกแบบตรงตำรามากเลยนะ
ตรงตำราฮะตรงตำราต้องเป็นยังไง
<chuckles> คือทรงออกกลมแป้น
กลมแป้นอ่านี่ลูกใหญ่อันนี้น่าจะอยู่ประมาณสี่ลูกโลได้ไหม
เออ <chuckles> ใช่ครับฝรั่งจะประมาณ
สี่ลูกโล
สี่ ลูกโล
ไซส์ก็คือใหญ่มากนะลองดู
รับอาวุธ <chuckles>
รับอาวุธ เดี๋ยวมาดูข้างในไปพร้อมๆกันนะฮะ แดงแล้วแดงแล้ว
ต้องทำ ทำให้ชิ้นนี้ตัดง่าย
เข้าแล้วแหละ
โอเค
เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันครับว่าข้างในเนี่ยเขาจะโม้หรือเปล่า
<chuckles>
ว่ามันจะแดงจริงไหม
อย่าทำให้เสียหน้า <chuckles>
จะทำให้เสียหน้านะ
อุ๊ย
นี่โอ้โห สีเขาจะออกชมพูนะข้างในนะอย่างที่เราเห็นนะนี่อย่างนี้ตอนนี้คือตลาดเขาขายกันอยู่เท่าไหร่ฮะ
กิโลละ หนึ่งร้อย บาท
ได้เลยนะอันนี้น่าสนใจเลยนะลองชิมเลยดีกว่าขออนุญาตนะฮะนี่ ตามชื่อหงเปาสือ
<chuckles>
หวานกรอบ ติดเปรี้ยวนิด
ใช่ จะมี จะมีเปรี้ยว
ๆฝรั่งอย่าให้หวานเลยมันจะต้องมีติดเปรี้ยวนิดนิดนึงมันถึงจะอร่อยผมบอกเลยไม่ต้องจิ้มกับพริกเกลือ
ใช่ <chuckles> ครับ ตัวนี้
อืม
รสเขาจะจัดมาก
อืม
ฟินเลย <chuckles>
ฟิน
แล้วก็แบบ อ่า ได้ เขาเรียกว่าผลตอบแทนเร็วด้วย ถ้าเป็นหุ้นก็คือหุ้นระยะสั้นเลยตัวเนี้ย
อืม อืม อืม
ลงทุนไปประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือน แล้วก็นับไปอีก หลังจากห่ออีก สี่ ก็ตีซะว่า หนึ่ง ปี แต่ว่าคือ เจ็ด เดือนเนี่ยเราเห็นดอกเห็นลูกเขาแน่นอน
ยิ้มได้แน่นอนเจ็ดเดือนคือถ้ารอดนี่คือยิ้มได้แน่นอน
ใช่ ใช่ครับ
อันบอกหนึ่งปีก็สามารถจะเก็บเกี่ยวได้สองครั้งสิ่งที่ควรป้องกันหลักๆก็น่าจะต้องเป็นเรื่องของการห่อการดูแลการจัดการแล้วก็ช่วงไหนที่แบบลงหนักๆอันนี้ต้องบอกเลยว่ามันบางทีมันหลีกเลี่ยงไม่ได้
ใช่ ห่อผลใช่ครับ ใช่
แต่เราใช้ในปริมาณที่
เหมาะสม
เหมาะสมและปลอดภัย
ใช่ครับ
อ่าฮะเพราะว่าอย่างที่ในบ้านเราจริงๆก็มีปุ๋ยแบบดีๆเยอะปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยธรรมชาติอ่ะดีๆเยอะแต่บางทีใช้ควบคู่กันได้
อา ครับ ควบคู่
ผมว่านะอืมก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าสนใจนะสำหรับการปลูกฝรั่งหงเป่าสือนะครับผมโอเควันนี้ก็ขอบคุณน้องอั้นมากๆเลยครับที่ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยเกี่ยวกับเรื่องของการทำการเกษตรแบบผสมผสานก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ที่น่าชื่นชมมากๆเลยครับขอบคุณครับอั้นครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์หรือสนใจผลผลิตนะครับของน้องอั้นปลูกเนี่ยครับก็สามารถเข้าไปคลิกดูได้เลยนะครับอยู่ที่พิมพ์ Facebook search คำว่าไร่ข้างบ้านอ่าหรือว่าจะเบอร์โทรนิดนึงฮะ
ไร่ข้างบ้านครับ ศูนย์แปดหนึ่งแปดสามสาม
ครับ
เก้าเก้าศูนย์หนึ่ง ครับ
ครับผมที่นี่ก็ไม่ได้ขายอย่างเดียวนะเขาก็สามารถแบบแบ่งปันให้กับคนที่สนใจอยากจะมาเรียนรู้อยากจะมาศึกษาอยากจะมาขอความรู้ถือได้ว่าเป็นคนมีประสบการณ์คนหนึ่งแล้วถ้าใครอยากจะทำอยากจะซื้อต้นพันธุ์กิ่งพันธุ์อะไรเนี่ยเขาก็มีจำหน่ายอยู่เหมือนกัน
อา ได้ครับ ครับ
ก็ยังไงก็สามารถติดต่อมาตามเบอร์โทรได้หรือว่าใครอยากไม่ยังยังไม่อยากโทรอาจจะเขินอยู่ inbox มาถามก่อนก็ได้นะว่าแบบว่าเอออยากจะมาขอความรู้อะไรเงี้ยวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับแล้วก็ต้องลาไปก่อนด้วยการกินนี่
<chuckles> ได้ครับ
ฝรั่งหงเป่าสือเพราะว่าตอนนี้เหงื่อไหลออกตูดแล้ว
<laughs>
โอ้ร้อนเหลือเกินโอเคงั้นลาไปก่อน อี พี หน้าเจอกันใหม่เราจะพาไปที่ไหนต้องติดตามนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานเกษตรสัญจรด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมนะครับคลิปความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเกษตรเรายังมีเยอะแยะมากมายเลยสามารถกดตามได้เลยนะครับตอนนี้เลยนะฮะแน่นอนครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกแพลตฟอร์มของเกษตรสัญจรด้วยนะครับแล้วก็ไม่พลาดอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับเราจะตามไปถึงหน้าจอมือถือของทุกคนเลยครับ